ประเด็นที่พูดถึงกันเยอะเลยในโลกออนไลน์นะคะ
อืม
หลังจากที่มีพยาบาลค่ะที่อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ
โพสต์ข้อความเอาไว้ใน Facebook นะคะ
อื ม
แล้วก็มีการระบุถึงคนไข้ที่บุรีรัมย์นะคะ บอกว่าเธอเจอประสบการณ์นะคะ มีคนป่วยเป็นโรคเอดส์แล้วก็โรคจิตเวชเยอะมากค่ะ หลังจากที่ข้อความนี้แพร่ออกไปมีการแชร์กันกว้างขวางนะคะ ก็มีการตั้งคำถามถึงจรรยาบรรณของพยาบาลผู้นี้ค่ะ ข้อความดังกล่าวนะคะ ถูกชาวเน็ตแคปภาพข้อความของ Facebook ของพยาบาลรายนี้นะคะ ซึ่งเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์เขียนข้อความเอาไว้นะคะว่าจุ๊บฝึกงานอยู่ขอนแก่น 5 ปี เจอเคสติดเชื้อ HIV 1 เคสแค่นั้นก็สยอง อาจารย์ห้ามเอามาเป็นเคสตัวเองเด็ดขาด พอมาทำงานที่บุรีรัมย์ที่ตึกคนไข้ 60 เป็นเอดส์เข้าไปแล้ว 10 คน บุรีรัมย์นี่นอกจากจิตเวชจะเยอะยังมีเอดส์มาแรงแซงโค้ง เจอหน้าผู้ชายตัวดำแดงหรือตัวแดงๆเดินมานี่ วินิจฉัยไว้ก่อนเลย ใครที่คิดอยากจะมาทำงานที่นี่คุณภาพชีวิตแย่ แถมเสี่ยงตายทุกวันใจไม่แข็งอยู่ยากนะคะ นี่คือข้อความที่เธอได้โพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ โดยหลังจากที่ชาวบุรีรัมย์เห็นข้อความค่ะ ต่างก็นำมาโพสต์ต่อๆกัน แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ส่วนใหญ่แล้วก็ตำหนิพยาบาลคนนี้นะคะว่าไม่มีจรรยาบรรณค่ะ โดยล่าสุดนายเสรีศรีหไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้แจ้งนะคะ หลังจากที่ได้รับร้องเรียนเข้ามา บอกว่าขอให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะ ซึ่งขณะนี้ได้ให้ทางโรงพยาบาลตรวจสอบแล้วค่ะ
ส่วนความคืบหน้านะคะกรณีของการฆ่าสาวเบียร์ล่าสุดทางตำรวจค่ะได้นำตัวผู้ต้องหานะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุแล้วในขณะที่ผู้ต้องหาเองก็ยอมรับผิดแล้วก็ไปขอขมาญาติของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งขณะที่ทางพนักงานสอบสวนค่ะเตรียมที่จะเพิ่มข้อหาพยายามฆ่าอีกหนึ่งข้อหาด้วยตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่นะคะนำตัวนายพราชูศรีอายุ53ปีเป็นชาวจังหวัดชลบุรีค่ะผู้ต้องหาฆ่าสาวบาเบียหมกศพภายในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่สภาพศพถูกทารุณอย่างโหดเหี้ยมนะคะมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพอย่างโรงแรมจุดที่เกิดเหตุใช้เวลาในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพไม่ถึง20นาทีค่ะหลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วผู้ต้องหารายนี้ก็ยอมรับบอกว่าเป็นผู้ที่ลงมือก่อเหตุจริงๆแล้วก็จำเหตุการณ์ได้เพียงบางส่วนเท่านั้นเนื่องจากว่าได้รับประทานยาระงับประสาทและสุราเข้าไปจำนวนมากจนมึนเมาจำได้เพียงแค่มีการลงไม้ลงมือกับผู้ตายค่ะส่วนขวดน้ำที่พบในตัวผู้ตายนั้นจำไม่ได้นะคะว่าเข้าไปได้อย่างไรทางด้านพันตำรวจเอกวีรยุทธ์ประสบโชคชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่เปิดเผยว่าเตรียมที่จะเพิ่มข้อหาพยายามฆ่าอีกข้อหาค่ะจากเดิมที่ตั้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายหลังจากแพทย์ได้ออกมาระบุว่าลักษณะคดีไม่ใช่แค่ทำร้ายค่ะส่วนเรื่องของทรัพย์สินของผู้ตายที่เสียหายไปนะคะก็จะเป็นข้อหาลักทรัพย์ซึ่งจะได้สรุปอีกครั้งหนึ่งรวมทั้งจะขยายผลไปยังคดีอื่นๆด้วยหลังจากที่ผู้ต้องหานั้นรับสารภาพบอกว่าลงมือก่อเหตุในลักษณะคล้ายกับรายนี้อีกหลายท้องที่ค่ะ
ส่วนเหตุคาร์บอมนะคะที่เกิดขึ้นที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลที่เกาะสมุยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะตอนนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมมาอีกนะคะนั่นก็คือการแกะรอยจากภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะพบรถต้องสงสัยเพิ่มขึ้นอีก1คันค่ะ ตำรวจได้เผยภาพกล้องวงจรปิดนะคะภายในโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งในอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะที่จับภาพรถยนต์3คันวิ่งเข้าไปในโรงแรมซึ่งคันแรกเป็นรถเก๋ง Honda Civic สีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนวแหวนบใบไม้ 9157 กรุงเทพมหานครนะคะโดยมีผู้หญิงนั่งมาด้วยจากนั้นอีก11นาทีต่อมารถกระบะมิตซูบิชิไทรทันสีขาวได้วิ่งตามเข้ามาก่อนที่รถกระบะมาสด้าคันที่มีระเบิดวิ่ง ตามมาเข้ามาเป็นคันสุดท้ายนะคะโดยกล้องวงจรปิดเริ่มจับภาพรถทั้ง3คันได้ที่บ้านหน้าทับอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยรถกระบะไทรทันพบผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นชาวจังหวัดพัทลุงและใช้อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะส่วนรถเก๋ง Honda Civic ชื่อผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์นั้นเป็นชาวกรุงเทพมหานครค่ะขณะที่รถกระบะมาสด้าคันที่มีระเบิดเป็นของอบต.และแอร์อำเภอยะหาจังหวัดยะลาที่ถูกโจรกรรมไปเมื่อวันที่31มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนหมายเลขทะเบียนปลอมกไก่ยอยักษ์5618ชลบุรีนั้นเป็นของที่คนที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะคะทั้งนี้ตำรวจสืบสวนภูธรภาค 8 จะนำตัวเจ้าของรถต้องสงสัยมาสอบปากคำต่อไปค่ะสำหรับนายอับดุลราซะดูมีแดซึ่งเป็นคนขับรถของอบต.และแอร์ที่ถูกควบคุมตัวตามกฎอัยการศึกอยู่ที่กรมฐานพรานที่ 41 ค่ะซึ่งจะครบกำหนด 7 วันในวันนี้ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรยะหาจะนำหมายพรกฉุกเฉินเลขที่ชช 13/2558